จะมีความสุขไงสารแห่งความสุขเขาก็จะหลั่งเราก็ฟังฟังเสร็จแล้วเราก็ต้อง ตบสักหน่อยตบให้เขาแบบ <chuckles> รู้สึกว่า <chuckles> เราเห็นด้วยไงคล้อยตามมาตบสักหน่อยแล้วก็ดีเนาะเขาเล่ามาดีเนาะมีลูกดีนะลูกอะไปเรียนเก่งจังเลยอะไรเงี้ย ตบสักหน่อยตบสักหน่อยช่วยหน่อยไม่ใช่ว่าไปฟังเขาไอ้นี่มันโม้ว่ะแล้วก็ไปว่าเขาอะไรเงี้ยไม่อันนี้ไม่นะถ้าใครเล่าอะไรมาเราก็ ตบซะหน่อยให้เขารู้สึกว่า <tsk> ข้าเนี่ยอะไรเงี้ยให้เขาภูมิใจเนี่ยยิ่งให้เขาภูมิใจเขาก็ภูมิใจนะเขาเล่าไปเราก็เขาก็ภูมิใจอ่ะ แล้วก็เล่านะแต่บางทีมันก็เวอร์เกิน <chuckles> ว่าอะไร เดี๋ยวกลับไปก็ต้องมีพ่อบ้านนะ ฉงนฉงนฉงายตรงอะไรว่าตรงพ่อบ้านเนี่ย มีพ่อบ้านด้วยเนาะ คุณมีพ่อบ้านด้วยเนาะโอ้มีพ่อบ้านมีพ่อบ้านนี่แสดงว่า ต้องเป็นตระกูลที่แบบ คฤห คฤหาสน์หน่อยอ่ะเนาะมีพ่อบ้าน เคยดูในหนังอะมีพ่อบ้าน แกก็มีพ่อบ้านด้วยเนาะ แต่แกมาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง FC ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะเนี่ย แต่อันนี้ไม่ได้เบรกเขานะแต่ว่าคิดแล้วคิดอีกว่ามันเป็นยังไง เขาเป็นคนยังไง เขารวยจริงหรือเปล่า แต่มีพ่อบ้าน มีพ่อบ้านนี่มันต้องบ้านเป็นคฤหาสน์เนาะจริงไหมคะ FC จริงไหมคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลานหลานลูกๆ ใช่ไหมบ้านต้องเป็นคฤหาสน์ มีพ่อบ้าน <chuckles> เขาบอกมีพ่อบ้านด้วย คือสงสัยจะไปคุยกับเจ้านายเยอะไงแล้วเอามาคุยแล้วคุยแล้วแบบ <clears throat> คุยกับใครไม่คุยมาคุยกับเราเราก็รู้ไงเราก็ไม่อยากจะ มีพ่อบ้าน <chuckles> เออ มีอย่างนี้ด้วยเนาะคนเราเนาะอืม อืมมีพ่อบ้าน <chuckles> แต่เราไม่ได้เบรกนะแต่ว่า อืม <chuckles> <chuckles> ไม่ได้เบรกเขาไม่เบรกอยู่แล้วล่ะไม่เบรกใครอยู่แล้วล่ะไม่อยากคุยก็คุย มีพ่อบ้าน <chuckles> แต่มาขับมอเตอร์ไซค์เนาะ คือขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าถ้ามีพ่อบ้านสบายๆงี้จะมาขับทำไมให้มันเหนื่อยก็เท่านั้นเองแต่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ดูถูกนะก็ได้วันละหลายร้อยแต่คิดในใจว่าจะมาขับทำไมให้มันเหนื่อยใช่ไหม อืม อืม แล้วก็มาขับมอเตอร์ไซค์เอาอะไรจะเอารายได้เนี่ยไปจ่ายพ่อบ้าน สู้ไม่ขับดีกว่าไม่ต้องจ่ายพ่อบ้าน ใช่ไหมอันนี้ก็มาคิดนะเรื่องของพ่อบ้านเรื่องของเขาเนี่ยนะใครเขาเล่าอะไรมาก็มาคิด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 มันจะคิดทำไมไม่เข้าใจ มาช่วยกันคิดหน่อยนะมีพ่อบ้านด้วย <laughs> ก็ยังคิดทุกวันนี้ยังคิดไม่ตกเลยนะเนี่ยว่าตกลงเขายังไง อืม <chuckles> <chuckles> คนเราก็เป็นแบบนี้เนาะ บางคนแบบอาจจะเคยรวย หรือไม่ก็ฟังเจ้านายอะเขาเป็นคนขับรถให้เจ้านาย เจ้านายก็มีพ่อบ้านก็มาคุยมั่ง บางคนอาจจะสติแตกไง ไม่ยอมรับตัวเองไงสติแตกอะ <coughs> <chuckles> บางทีพอคุยเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเดี๋ยวจะคุยเรื่องนั้น พอก็ย้อนกลับมาลืมไปแล้ว <chuckles> เดี๋ยวนี้นี่ลืมอ่ะ เดี๋ยวนี้มันแก่ไงไม่รู้ <coughs> หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนเราจะลืม ว่าเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ต่ออ่ะเราลืมละ ยาดมหมดแล้วเดี๋ยวก็ต้องทิ้งเพราะว่าแต่ยังดมตรงนี้ได้อยู่ นี่ยังหอมอยู่พอหอมหมดแล้วเดี๋ยวก็ทิ้ง ง่วงหรือยังคะ ขอบคุณนะคะ เนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะหุ้น ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ แต่พรุ่งนี้จะไปศึกษาวิธีการทำภาพให้มันเป็นลายๆ เป็นดอกไม้ดอกไม้อะ มันจะได้มีอะไรเทคนิคหน่อย แต่ว่าไม่กล้ากดไป เดี๋ยวมันจะหาย